เรียกหาปู่ดาบสเรียกหาปู่พ่อแก่ปู่ตาไฟมีทั้งนั้นโอ้เรียกหาทั้ง108เรียกหาไปปู่นารอดปู่นาราย ปู่ฤาษี ปู่ฤาษีตาบัวปู่ฤาษีเดินดงปู่ฤาษีโอ้กัตปะมากมายมากันเต็มไปหมด มากมายเหลือเกินช่วยชดใช้ชดใช้ชดใช้ให้ท่านนะท่านสั่งสอนอบรมสั่งสอนอบรมมามากมายแล้วหลายภพหลายภูมิหลายชาติเป็นลูกศิษย์ท่านที่ท่านรักท่านเมตตาทำสิ่งใดก็ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ทำกายวาจาให้บริสุทธิ์ท่านจะได้มาช่วยเหลือผู้มวลมนุษยชาติได้สืบสานพระพุทธศาสนา เป็นกรรมเป็นเวรเป็นกรรมเป็นเวรเป็นกรรมตามเผ่าพันธุ์เป็นพญานาคลูกหลานของปู่ศรีสุโธลูกหลานของปู่ศรีสุโธลูกหลานของปู่ศรีสุโธสายยานของปู่ศรีสุโธสายยานของปู่ พระแม่ศรีปทุมมาสายยานของแม่โพธิสัตว์กวนอิมสายยานของโอ้เบื้องบนนู่นนะ